ท่านผู้ชมกลับมาพบกันได้กับช่องเล่นไปเรื่อยนั่นเองนะครับผมเมื่อกี้เกือบหลุดเก้ารูบิกแล้วนะครับผมเพราะว่ามันชินกับเก้ารูบิกอะไรนะครับผม
What? Bro, what are you talking about, man?
ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็หลังจากที่นะครับได้ลงคลิปแรกหลังจากที่เข้าไปได้ลงประมาณสามเดือนก็คือคลิปต่อเลโก้ สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย ชิ้นก็คือเลโก้เจ้าปราสาทหมาปลาไหลนั่นซึ่งคนดูถึงสิบคนเลยนะคะผมถือว่าเป็นการกลับมาที่ค่อนข้างที่จะดีนั่นเองนะคะผมก็พอนะคะลงคลิปเรื่อยๆปุ๊บคนดูก็ไม่ถึงสิบคนเหมือนคลิปเลโก้ สองพันหกร้อย ชิ้นแสดงว่ากระแสตอบรับเรื่องเลโก้ค่อนข้างดีนั่นเองนะผมในวันนี้รายการเล่นไปเรื่อยเราก็จะมาจัดหนักนี่โคตรใหญ่เลยครับท่านผู้ชมดูนี่ดิโคตรใหญ่คือเลโก้นั่นเองนะผมน้องก็สั่งมาทั้งหมดเก้าตัวเลยนะคะผมโอ้โหโคตรใหญ่เลยนะดูดิโอ้โหเดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนนะเดี๋ยวน้องก็จะหยิบมาที่ร้านให้ท่านผู้ชมดูนั่นเองนะครับผมเริ่มจากอันที่หนึ่งกันเลยนะครับผมนี่อันที่หนึ่งที่น้องก็สั่งมาก็คือเลโก้ Squid Game นั่นเองนะครับผมเลโก้ Squid Game เป็นหน้าสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับผมแล้วแกะกล่องข้างในให้ดูเลยนะครับผมว่ามันเป็นไงบ้างเอ้ยเดี๋ยวไม่แกะดีกว่านะผมเดี๋ยวให้ลุ้นอันนี้นะครับผมอันนี้เป็นคลิป teaser ก่อนนะครับผมเดี๋ยวก็จะลงคลิปทั้งหมดเก้าคลิปคลิปละตัวเลยนั่นเองนะครับผมนี่ก็จะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับผมต่อมาเป็นอันนี้นั่นเองนะครับผมก็คือทันจิโร่นั่นเองนะคะผมอยู่ใน Demon Slayer ดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะผมซึ่งน้องก็สามารถทั้งที่ตัวน้องก็เนี่ยไม่เคยดูดาบพิฆาตอสูรเลยนะครับ
What? Bro, what are you talking about, man?
ผมซึ่งเป็นอะไรที่บ้าบอมากแต่เห็นมาที่ก็เลยสั่งมานั่นเองนะคะผมเออลืมบอกไปนะคะผมลืมบอกไปว่าเออไอ Squid Game ตัวนี้มีทั้งหมดเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าพิกเซลนั่นเองนะคะผมในราคาสามสิบเจ็ดบาทนั่นเองนะครับผมน้องก็สั่งไปวันที่ยี่สิบเก้าวันนี้วันที่สามสิบคือวันเดียวมาเลยนั่นเองนะผมส่วนเจ้าทันจิโร่ตรงนี้มีทั้งหมดห้าร้อยหกสิบสองพิกเซลนั่นเองนะครับผมในราคาสามสิบแปดบาทนั่นเองนะครับทำไมชิ้นส่วนเยอะกว่าทำไมมันถูกกว่าเนาะท่านผู้ชมเนาะ
จะไปงงอะไรก็ตัวเองพูดผิด
โคตรแปลกเลยสูงนั่นเองนะครับต่อมาเป็นเลโก้รุ้งสายเฮ้ยสายรุ้งนั่นเอง
What?
Bro, what are you talking about, man?
นะครับผมเป็นหมีสีรุ้งนั่นเองนะครับถือว่า สดใสกันเลยทีเดียวนะผมแบบเท่มากเลยนะครับผมเป็นหมี สีรุ้งนั่นเองนะครับผมตัวนี้นะครับซื้อมา ในราคาเจ็ดสิบสามบาทเฮ้ยไม่ใช่นะแพงเกิน สามสิบเจ็ดบาทนั่นเองนะครับ
พูดจบยังห้า
เดี๋ยวสิริมายุ่งตรงนี้เนี่ยมาจากไหนเนี่ยสิริไป ผมมีทั้งหมดห้าร้อยเก้าสิบสามพิกเซลนั่นเองนะคะผม ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ว้าวซ่าแบบพิเศษมากๆเลยนะผมเพราะว่ามันแบบ โคตรเท่นะดูสิดูสีของมันภายนอกนะมันแบบมันว้าวมากเลยนะผมเพราะว่ามันแบบ มันแบบเป็นสีรุ้งมันเท่ไปหมดเลยนะครับผมมันแบบแบบแบบโอ้ยลิ้นพัน
What? Bro, what are you talking about, man?
โอ้โหมากันต่อเลยนะครับผม แบบเป็นตัวนี้นั่นเองนะครับผมตัวนี้ถามว่าคืออะไรนั่นคือดาบของซึอิเซนเฮ้ยดาบของซินอิสึนั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นดาบของซินอิสึนั่นเองนะครับผมอันนี้ซื้อมาในราคาสามสิบห้าบาทนั่นเองนะครับผมมีทั้งหมดหกร้อยพิกเซลด้วยกันนะครับผมเป็นดาบอันเล็กนั่นเองนะครับผมดาบอันใหญ่ประมาณนี้เขาก็มีแต่น้องก็เอาดาบอันเล็กเข้ามาคู่นั่นเองนะครับผม โคตรเท่นะ
รู้นะว่าไม่มีอะไรจะพูด
ยังอีกนะสิริยังจะไม่บอกให้ไปก็ไปโอ้เดี๋ยวทิศบุญส่งส่งไปให้นะสิริไปได้แล้วไป นะครับผมเท่มากนะครับผม ก็เลยจัดมาเลยเห็นแบบเห็นปุ๊บต้องรู้เลยว่าต้องเอาวันนี้แน่ๆอย่างน้อยต้องเอาวันนี้นั่นเองนะครับผมหนูจะเอาวันนี้นี่นะครับผม บ้าบอบ้าบอ ท่านผู้ชมไม่ต้องสงสัยนะครับว่าเรามองอะไรเพราะว่าณปัจจุบันนี้ฝนตกนะครับผมฝนตกไม่พอลมอย่างแรงเลยนะคะท่านผู้ชม ลมแรงมากจนตอนนี้ประตูใกล้ปิดแล้วนะคะผมมันลมมันแรงจะจัดเลยนะผม ที่บ้านใครฝนตกบ้านนะผมช่วยคอมเมนต์มาที่นะครับผมเพราะว่าบ้านน้องข้าวนี่ก็คือจะกับพายุเข้าแล้วนะครับเพราะว่ามันทั้งฝนตกทั้งนู่นทั้งนี่เยอะแยะไปหมดแดดออกฝนตกนู่นนั่นนี่เต็มไปหมดเลยนั่นเองนะคะผมครบทุกสูตรจบในที่เดียวนั่นเองนะผมตบมือกันหน่อยครับ นี่เรามาเล่าเรื่องอะไรกันเนี่ยเรามารีวิวเลโก้หรือเรามาพูดเรื่องบ้านอย่างนี้ฮะท่านผู้ชม ต่อมาจะเป็นเจ้าตัวนี้ครับเจ้าแอนใจเฮ้ยใจแอน แอนนั่นเองนะครับผม นี่นี่ใจแอนนะครับผมเจ้าของนักคุณเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนนั่นเองนะครับผม ร้องเพลงได้บรรลัยเกิดจริงๆนั่นเองนะครับผมเจ้าใจแอนมีไมโครโฟนให้ด้วยนะมีไมโครโฟน นะครับผมโอ้ อันนี้น้องซื้อมาในราคาสามสิบเจ็ดบาทนั่นเองนะครับผมมีทั้งหมดแปดร้อยสามสิบพิกเซลนะผมอันนี้เป็นเยอะที่สุดในนี้แล้วนั่นเองนะครับผมก็ กองเพลิงก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับผม ต่อมาเป็นเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับผมถามว่าคืออะไรเป็นดาบของทันจิโร่นั่นเองนะครับผมโอ้โห อันนี้เป็นดาบของทันจิโร่นั่นเองนะผมซึ่งมันจะไม่ค่อยเหมือนกับในการ์ตูนเท่าไหร่นะครับผมว่ามันเลโก้อะเนาะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ก็ซื้อมาในราคาสามสิบห้าบาทนะครับผมหกร้อยพิกเซลนั่นเองนะครับ โอ้เท่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม มากๆเลยนั่นแหละนะครับท่านผู้ชมถือว่าเป็นอะไรที่โคตรเท่นะครับ เอามาคู่กันเนี่ยโอ้โห บอกเลยโคตรไม่เท่เฮ้ยโคตรเท่เลยนะนี่
สำหรับคนที่ดูอยู่ปิดไปได้เลย
ยังไม่หมดเวรหมดกรรมกันอีกเนาะซีรี อุตส่าห์ที่บุญสุกุศลมาให้แล้วยังจะไม่ไปอีกไปได้แล้วขอร้อง ตามแต่ล้านภพสามแสนชาติไปเร็วซีรีไปเลยไม่ต้องหวนกลับมาเดี๋ยวให้ล้านหนึ่งไปเลยซีรีไปนี่นะครับผมสำหรับเอานี้มาคู่กัน นะครับผมถ้าถามว่าดาบของเซนิสึ แล้วเซนิสึไปไหนเดี๋ยวได้รู้กันนั่นเองนะครับผม ต่อของมาเป็น เอาตัวนี้แล้วกันต่อมาแทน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 ไว้ตก แทนแทนเป็นตัวนี้นั่นเองนะครับผม ก็คือ มาริโอสีเขียวนั่นเองนะครับผมมาริโอเหม็นเขียวไม่ใช่นะผมมาริโอสีเขียว
What? Bro, what are you talking about, man?
เขียว อันนี้นะผมนะคะมีมาริโอสีแดงแล้วนะคะต้องมีมาริโอสีเขียวนั่นเองนะผมใครที่รู้เกี่ยวกับมาริโอสีเขียวว่ามันมีได้ไงทำไมไม่มีสีแดงก็ ช่วยคอมเมนต์มาทีนะเห็นนะผมนะคะไม่ใช่แฟนคลับมาริโอนะคะผม แต่เป็นแฟนคลับโอริโอเฮ้ย ไม่ใช่แล้วนะคะท่านผู้ชม ก็อันนี้นะคะซื้อมาในราคาสามสิบแปดบาทนะครับผม ห้าร้อยสามสิบพิกเซลนั่นเองนะครับผมเอาขอโทษทีครับท่านผู้ชม และขอรีราคาใหม่ทั้งหมดเนี่ยนะคะซื้อมาในราคาสามสิบแปดบาทหมดเลยนะคะผมไม่มีหาได้ถูกกว่าแพงกว่าสามสิบแปดบาทหมดเลยนะคะผม
ในที่สุดก็รู้ตัว
ครับคุณสิริครับโอเคเลยครับผม I am sorry เฮ้ย I am sorry นั่นเองนะครับผมสำหรับมาริโอสีเขียวตัวนี้นะครับผม ต่อมาเป็นที่ทุกคนรอคอยนะผมว่าทำที่ทุกคนถามว่าทำไม ดาบเซนิสึถึงไม่มีเซนิสึทั้งที่มีดาบทันจิโร่แล้วมีทันจิโร่นี่แหละครับนี่คือเซน อุนจิไม่ใช่ครับเซนอิสึไปทางขี้ซะแล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้โหเหม็นหึงเลยนะครับผมตัดเข้าเรื่องกันก่อนนะครับผมเซนอิสึนั่นเองนะครับผมนี่ตัวนี้นะผมคู่กับดาบตัวนี้ ว้าวเบลซ่าแบบเป็นเจ็ดโคตรเลยนะครับผมเท่มาก สามสิบแปดบาทเหมือนกันนะครับผมมีทั้งหมดห้าร้อยสามสิบสามพิกเซลนั่นเองนะครับผมโอ้โห ร้อนแรงแซงทางโค้งมากๆเลยนะผม ร้อนแรงแซงทางโค้งแต่พุ่งตรงเข้าร้านแกงนะครับผม
What?
Bro, what are you talking about, man?
ตบมือครับสำหรับตัวสุดท้ายนะครับผมก็คือนี่นะครับผมในช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เราใกล้จะถึงวันคริสต์มาสหรือปีใหม่กันแล้วนะครับท่านผู้ชมเหลืออีกเหลืออีกเพียงแค่ ประมาณ เดือนกว่าๆนี่นะผมเดือนกว่าๆแล้วฉะนั้นน้องเก้าก็จะต่อตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายของ ของซีรีส์ต่อเลโก้เก้าตัวเลยนะครับผมแต่ต่อตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะครับผมก็คือ นี่ครับแทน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  เล่นใหญ่ไปหน่อย <laughs> เอายากด้วยท่านผู้ชม เข้าสู่รายการกอบกู้เลโก้คริสต์มาสมินเนี่ยน มาแล้วครับท่านผู้ชม ต้นไม้เกือบพัง ที่นั่นเองนะครับผมเป็นมินเนี่ยนคริสต์มาสนั่นเองผมน่ารักตะมุตะมะเอ้ยตะมุตะมิอันนี้นะผมน่ารักมีตัวมะเฮ้ยไม่ใช่นะมันนะ
What? Bro, what are you talking about, man?
บอลนะครับผมโอ้ยอะไรกันนี่ท่านผู้ชมน่ารักตะมุตะมิมากๆเลยนะสำหรับเลโก้มินเนี่ยนคริสต์มาสนั่นเองนะครับผมซึ่งใครที่อยากดูตัวนี้ก็ต้องรอดูไปเรื่อยๆนะผมเพราะว่าก็จะใบ้ว่าต่อตัวนี้ตัวสุดท้ายของซีรีส์นี้เลยนะผมว่ามันใกล้คริสต์มาสแล้วเราก็ต้องจัดให้มันคริสต์มาสกันหน่อยนะคะท่านผู้ชมอ่ะฮึดอ่ะฮึ อันนี้นะผมก็หมดไปแล้วนะครับผม ก็ โบเบแล้วนะครับผมนี่โบเบแล้วเราก็โยนทิ้งไปเลยครับ กระจกเกือบแตก นี่นั่นเองนะคะผมก็น้องก็ขอตั้งชื่อนี้ว่าทรมานมือ The Series ตบมือครับ ทรมานมือ The Series นั่นเองนะผมคือแบบต้องมานั่งต่อคลิปละตัวเก้าวัน ทรมานมือ The Series นั่นเองนะผมแต่ถ้าใครคิดว่าจะจะเบื่อไหมเก้าคลิปเก้าวันนะครับไม่น่าเบื่ออันนี้นะผมเพราะว่านั่นก็จะ เดี๋ยวจะลงคลิปนี้ ในคลิปนี้วันนี้นั่นเองผมวันเดี๋ยวน้องก็จะเดาให้น้องก็จะใบ้ให้คลิปนี้น้องก็จะเรียกทำอะไรให้คลิปนี้ที่ถ่ายตอนเนี้ยจะลงวันนี้วันนี้วันที่สามสิบตุลาคม เวลาประมาณ บ่ายสองสิบสี่นะครับผมน้องข้าวก็จะลงวันนี้เวลาทุ่มครึ่งนั่นเองนะผมบอกแล้วว่าน้องข้าวมันเป็นไอรอนแมนครับ จริง ถ่ายเสร็จที่บ่ายโมง ก็ต้องตัดให้เสร็จภายในวันนี้เพื่อลงทุ่มครึ่งวันนี้อันนี้นะคะผมใครที่อยากดูก็รอดูได้เลยผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะผมเห็นดูความทุ่มเทน้องก็หน่อยที่น้องก็แบบตัด ทั้งถ่ายตัดลงภายในวันเดียวกันถือว่าเป็นอะไรที่โคตรเหนื่อยเลยนะเหนื่อยมากๆนะครับผม ก็คลิปนี้วันที่ สามสิบ ตุลาคม เวลาบ่ายสองก็จะลงทุ่มครึ่งของวันที่ สามสิบนั่นเองนะครับผมพรุ่งนี้ก็จะลงเป็นคลิป สิบห้า ข้อคิดของหนังสัตว์ประหลาดให้สับเปลือนั่นเองนะครับผมใครอยากดูรอได้เลยนะครับผม แล้วก็ใบให้คลิปหนึ่งทัดเตระทัดทัดทัดเตระ นี่นะเดี๋ยวผม ผีสี่ภาคนั่นเองนะผมเดี๋ยวเราก็จะมาเล่าให้ฟังว่ามียังไงบ้างนั่นเองนะครับ ผม ก็จะสลับคอนเทนต์กันไปนะคะผมไม่ให้เบื่อนั่นเองนะผมเพราะว่า คนที่เรากินมาม่าเกาหลีทุกวันมันก็จะน่าเบื่อ โอ้ มันชีวิตนี้มันเป็นอะไรกับมาม่าเกาหลีมัน
What? Bro, what are you talking about, man?
ปุ๊ฮะโอ้โห ชีวิตนี้ติดมาม่าเกาหลีนั่นเองนะครับผมใครที่ไม่ได้ลองกินนะไปลองกินเลยนะบอกเลยโคตรอร่อยเดี๋ยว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  นี่มันอะไรกันต่อเลยนี่มันอะไรกันต่อเลโก้แบบรีวิวเลโก้หรือรายการรีวิวมาม่าเกาหลีเนี่ยมีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นในคลิปนี้จริงๆนั่นเอง นะผมก็รอดูกันได้เลย นั่นเองนะครับผมน้องข้าว เดี๋ยวคลิปที่จะตัดเนี่ย น้องข้าวยังไม่รู้นะผมว่าจะต่อตัวไหนแล้วก็จะทำจับฉลากขึ้นมาว่าจะเอาต่อตัวไหนนั่นเองนะครับผมเพราะว่ามันมีถึงเก้าตัวเก้า อี พี กันเลยนะผมทำไมถึงแมวสิบเพราะว่าน้องข้าวชื่อเก้า ก็เก้าตัวไปเลยนั่นเองนะครับผมใครก็ได้ช่วยบอกทีนะครับผมว่าไอ้ตัวเนี้ยคืออะไรนะไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยที่ข้างเซริสึเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยคืออะไรนั่นเองนะครับผมใครที่รู้คอมเมนต์มาเลยนั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปซื้อตะไคร้มาที่ตลาดแล้วก็กระทืบกระทืบกระทืบอะไร ให้มันถึง หนึ่งร้อย subscriber กับช่องนี้นั่นเองนะคะผมฝากด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปว่าน้องก็จะต่ออะไรจะเล่าอะไรจะทำอะไรแล้วเจอกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชม วาย